สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Online Gravity นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเควสหนทางของ Taekwondo นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนเป็นอาชีพ Taekwondo ครับ อ่าเริ่มต้นมาเมื่อเราเก็บ job ครบ สิบ แล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่โรงเรียนนะครับ ขึ้นมาที่ชั้น สอง ครับผม แล้วก็เข้าห้องทางซ้ายมือนะครับ ที่ป้ายเขียนว่า Taekwondo Classroom ครับ แล้วมาคุยกับผู้หญิงตรงนี้นะครับ ที่ชื่ออาแรงนะครับผม เลือกที่ข้าสนใจครับ แล้วก็คุยต่อเลือกข้อสองนะครับ ข้าอยากเดินทางบนเส้นทางของ Taekwondo ครับ เสร็จแล้วเลือกที่ออกเดินทางเลยนะครับผม แล้วเธอจะส่งเราไปที่ป่าด้านข้างของปายอนนะครับ แต่เราเดินทางซ้ายเข้าเมืองปายอนเลยครับผม เมื่อเราเดินทางซ้ายจนออกแมปแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เมืองปายอนครับผม เควสหนทางของ Taekwondo นั้นไม่ยากนะครับ เราแค่คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดียวก็ผ่านแล้วครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องคุยก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นอาชีพ Taekwondo นะครับ ไม่งั้นเควสนี้ก็จะค้างครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้คือตัวที่จะเปลี่ยนอาชีพ Taekwondo ให้เรานะครับ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งคุยกับเขาตอนนี้นะครับ ให้เราตรงต่อมาเลยครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เรื่อยๆของเมืองนะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผม แล้วเราจะพบผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่ออาลีนะครับผม เธอจะบอกให้เข้าไปที่บ้านทางขวานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องเข้านะครับ ให้เรากลับไปคุยกับผู้ชายคนเมื่อกี้เลยครับ ที่ชื่อว่าบงฮวงเนี่ยครับ เราคุยกับ บงฮวงตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เลือกที่ข้าต้องการที่จะเข้าร่วมนะครับผม แล้วคุยกับเขาอีกครั้งครับ เขาจะให้เราไปเพิ่มเลเวลขึ้นหนึ่งเวลนะครับ ถ้าผู้เล่นที่เลเวลมากกว่า ยี่สิบ นะครับ ก็คุยอีกครั้งหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยครับ แต่ถ้าเลเวลน้อยกว่า ยี่สิบ ก็คือต้องไปเก็บเลเวลเพิ่มจากปัจจุบันหนึ่งเวลนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเวลห้าก็ไปเก็บอีกนิดนึงนะครับ ก็ขึ้นเป็นเวลหกแล้วครับโอเคครับ เมื่อเราเก็บเลเวลจน level up แล้วนะครับ เราก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับผม คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกต่อสู้ต่อต้านกับความยากลำบากครับ แล้วคุยไปสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วเลือกข้อสามครับ ขอบคุณพวกเขาก่อนที่จะเริ่มต่อไปครับ จากนั้นคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือกตอบ yes ครับผม เท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพ Taekwondo ได้แล้วครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ